Tractor Waar zijn we?
Duinrell.
อุ้ย วันนี้เราอยู่กันที่ Duinrell นะคะ พามาเที่ยวกับที่ทำงานนะคะ พาน้องมาด้วยนะคะป๊าป๊าอยู่นี่นะคะทุกคน โอ้ มาเที่ยวกันค่ะ อุ้ย น้อง
Ik ga dat doen.
เยอะ มาเที่ยวสวนสนุกกันค่ะทุกคน น้องกับป๊าป๊าไปคอยกันอยู่ตรงนั้นนะคะ น้องขึ้นไปแล้ว ว้าว Selena ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่สวนสนุกนะคะ พาน้องมาเที่ยวกับที่ทำงานนะคะ สนุกไหม
Bye.
ไม่สนุก Jawel.
Ja, mama. Mama, niet meedraaien. Kan ik zien?
Ik kan je alleen naar jou, ik kom wel goed. <laughs> Dat is leuk. Oei, oei, daar gaat het.
Mama, niet meedraaien. Mama, niet doen, niet doen. Lekker voor je, mama.
Oei. Oei. En?
Zo
En leuk of niet?
Dat was leuk.
Was leuk.
Papa zat op de hoogste rij, want we moesten maar met vier op een rij.
En? <laughs>
Alleen papa was de vijf, dus die moest op de hoogste rij. Dus hij kreeg heel veel gevoel in zijn buik.
Oei. Oei.
Hoe hoger je zit, hoe meer gevoel je in je buik krijgt.
Oké. Oh, leuk hoor.
Je kan nog meer attractie.
เมื่อกี้น้องกับป๊าป๊าก็ไปนั่งที่เรือไวกิ้งนะคะทุกคนเปิ้ลก็ไม่กล้าเล่นนะคะ ของพวกนี้นะคะ กลัวค่ะ ก็เลยเป็นกำลังใจอยู่ข้างล่างแทนนะคะ ทุกคน วันนี้อากาศดีค่ะที่ฮอลแลนด์
Hier heb je een echo-put.
ยี่สิบสาม
Uh.
องศาค่ะทุกคน เอ้า what is that? ยี่สิบสาม องศาค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
Hallo?
Hallo.
เอ้าตะโกนแล้วจะมีเสียงเอ็กโคขึ้นมาค่ะตรงนี้นะคะทุกคน
Hallo?
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าน้องกับป๊าป๊าจะเล่นอะไรอีกนะคะทุกคน Photo machine ถ่ายรูปไหมอุ้ย
Zijn. En ze zei na zo'n glaasje wijn. Alleen die bal viel me wat zwaar. Er toch
น้องนั่งไหม
vandaag.
Wat is dit? เทนั่งไหมลูก
Buiten gebruik.
โอ้
Mama, je kan... Oh. Hey. Yo. Heb je geld? Ja, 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 ja.
เอาลบลบลบวิ่งวิ่งวิ่ง
Oké, ik steunen.
Nou, uh, doe eens wat.
Hoe dan? Ja? Dan weten wij niet eens hoe dat moet. Ik blijf hier.
Nou, de dames hebben geen idee hoe je moet peddelen. Ultra zielig dan. <laughs>
Help, help! Wat heb je nou ขาวน้องชื่ออะไรเมื่อกี้เข้าไปในร้านนี้นะคะ ร้านของฝาก
Een duinrelknuffeltje.
ได้เป็นตุ๊กตากบมานะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันบนชิงช้าสวรรค์นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อากาศดีมากๆ อยู่บนชิงช้า สวรรค์
Tikkie dat heeft heel.
ตรงนี้ก็จะเป็นแคมปิ้งด้วยนะคะ ทุกคนเป็นสถานที่พักผ่อนด้วยนะคะ ทุกคนเราอยู่ใกล้กับสวนสนุกนะคะ สูงไหมว้าว
Ik vind het niet leuk.
Elke keer stoppen.
Mama, dat is een kikkerbootje.
Wij zijn nou op de hoogste punt. ตอนนี้เราอยู่ที่สูงที่สุดแล้วนะคะ ว้าว สูงจังเลย ก็ลงมาจากชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะทุกคน เขาให้นั่งสามรอบนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะป๊าป๊าแลกเหรียญให้น้องนะคะ แลกเหรียญเอาไปเล่น เดี๋ยวน้องจะขับรถนะคะทุกคน มาเล่นตรงนี้กันต่อนะคะ โฟโต้น้อง น้องได้นั้นมานะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวเอามาแลกนะคะ ว่าได้อะไรอีก เอามาแลก Wat is dat dan? Even lunchen? Eten? เดี๋ยวพักเที่ยงนะคะ พักเที่ยง กินขนมกันก่อนค่ะทุกคน นั่งกันตรงนี้ เราก็ไม่ได้เดินกับเพื่อนร่วมงานนะคะ วันนี้ก็มากับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานนะคะ ไม่ได้เดินด้วยกันนะคะ เพราะว่าต่างคนต่าง เอ่อ เดินสะดวกกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะคะ เป็นสวนน้ำนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ซื้อตั๋วมานะคะ ก็เลยได้แค่มาดูนะคะ อากาศร้อนๆก็น่าสนุกเหมือนกันนะคะทุกคน Zo, dat zou lekker zijn of niet, schat? Lekker zwemmen? Hè? Hallo, wat ben je aan het kijken?
We gaan kijken hoe leuk het is.
<laughs> น้องก็มองข้ามรั้วนะคะ
We gaan nu naar de zweefmolen of de Dragonfly.
วันนี้ เราไม่ได้ซื้อตั๋วมานะคะ โอเค ไป let's go เดินต่อ เนี่ยค่ะ ข้างหลังก็เป็นสวนน้ำนะคะ วันนี้ไม่ได้ซื้อตั๋วมาค่ะ ทุกคนก็อาจจะเป็นคราวหน้านะคะ อากาศร้อนๆก็น่าสนุกเหมือนกันค่ะ น้องกับป้าพ้านะคะ อุ้ย น่ากลัวมาก <laughs> โอ้ย So, en?
Vloog in de lucht.
Oei, eng of niet?
Nee.
En papa?
Papa zat,
Leuk, dat kan je ook wel makkelijk hoor.
ik zat, hij zat buiten en papa zat binnen.
Oh.
Dus papa die ging ook gewoon echt niet hoog.
<laughs>
Maar ik wel.
Oké. Hierin?
Ja.
โอเค เดี๋ยวน้องจะขึ้นรถไฟเหาะนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ น้องกับป๊าป๊าก็จะขึ้นเรือนะคะ เรือที่แบบมีหลังคา เพื่อที่จะไม่ให้เปียกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะสนุกไหมนะคะ ค่ะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ว้าว En hoe was het?
Leuk.
Leuk? Beetje nat น้องเปียกนะคะทุกคน En papa leuk? Ook een beetje nat. เปียกเหมือนกันนะคะ โอเค
Zijn ze niet.
น้องกับป๊าป๊า ป๊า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 ขึ้นไปนะคะ เอ็ง เพื่อนร่วมงานนะคะ มากับลูกสาวเหมือนกันค่ะทุกคน รอป๊าป๊าอยู่นะคะ ขึ้นเครื่องนั้น ไปแล้ว เครื่องบินยักษ์ En?
Ik heb niet eens kunnen bewegen.
Oh?
Hoe lukt het bij papa wel en bij mij niet?
Ja, je bent te klein. Nou, let's go. น้อง
Yay!
เราปั่นจักรยานนะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาปั่นจักรยานลอยฟ้ากับน้องนะคะ เสร็จนะนี่เรียนมาเฮลไทย
Oh.
ปั่นจักรยานลอยฟ้ากันค่ะทุกคน กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ
Jij kan gewoon meelopen.
ป๊าป๊าเดินอยู่ข้างล่าง สนุกไหมคะ สนุก
Papa, je...
ว้าว
Wij zijn boven jou.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็นั่งพักเบรกนะคะ น้องกำลังจะไปน้องกำลังไปเล่นเขาเรียกอะไรคะสไลเดอร์อยู่นะคะพ่อแม่ก็มานั่ง ตรงนี้ค่ะทุกคน กินอาหารเที่ยงนะคะ ก็เป็นสวนสนุกของเด็กนะคะ เหมาะกับเด็กหรือว่าที่มีครอบครัวนะคะ ไม่ใช่เด็กเล็ก ๆ นะคะ ก็สนุกดีค่ะทุกคน ค่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาทุกคนมาเที่ยวสวนสนุกกับพวกเรานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ So, schat, was een leuke dag of niet?
Ja, en vond je deze video leuk? Vergeet dan een duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal onder deze video. En tot de volgende keer. Doei!
Bye bye ค่ะ Doei doei!
Wil je nou ook in zulke leuke attracties? Kom dan naar Duinrell.
Leuk hoor!